เวลาตัดเอา เอากรรไกรฝั่งนี้เข้าหากิ่งมันจะแผลมันจะชิดกว่านะครับ
อ๋อ
เนาะถ้าเอาอย่างนี้เข้ามันมันติดตัวนี้
ครับ
มันก็จะไม่ชิด
อ๋อ มันอยู่ตรงที่
นะครับ
มันเอียง มันเอียงตรงที่
ใช่ครับ
เออ เอาไว้อีก
แผลมันก็จะ
อ๋อ
สนิทดีกว่า
ก็กลับด้านคว่ำคว่ำใหญ่เพียงกลับไปอีกด้านหนึ่ง
ครับ
เนี่ยมันตัวนี้มันมา
ก็ใช้ตามปกติถูกไหมตามตามกำลังมือ
มาใกล้ตรงนี้
ครับ
ใช้กรรไกรตามกำลังมือ
ต้นกำมันนิ่มนิ่มมันแคะแคะแคะกันเยอะนะ
เดี๋ยวถ้านั้นก็เข้ามา ถ้าใครสนใจจริง ๆ ก็เข้ามาตามันตาที่มันตุ่มๆนะครับ
อืม
เนี่ย
อ๋อฮะฮะ
เนี่ยตาดอกแน่นอนเขาก็ตัดได้เลย
ตาดอก อืม
อ๋อ
เขาเขาไล่ตัดก่อนเดี๋ยวเขาค่อยมาโน้มเนาะ อันนี้ อันนี้ก็ตัด
อืม
อืม
เลยนะครับ
อืมเอาสวนองุ่น
เดี๋ยวลิดเอาใบออกหมดเลยนะครับ เนี่ยตาตุ่มๆเนี่ยถ้าเนี่ยครับ เอาเอาไปตาตุ่มๆแบบนี้เนาะเอาไปติดตาเนาะติดตาใส่ต้นตอพันธุ์ดีเอ้ยต้นต้นตอป่าเนี่ย
อืมอันนี้ต่อป่าใช่ไหม
พอมัน อ่าครับต่อพอมันแตกยอด
อ๋อ
ยอดมามันก็จะมีพร้อมดอก ก็เป็นองุ่นบอนไซ
อ๋อ
เออแต่คนต้องดูต้องดูตาเป็นว่าตาไหนตาดอกตาใบนะ
เออนั่น
ครับ
นี่ก็ตาดอกตาใบนี่
เดี๋ยวผมจะทำทำขายให้ครับ
อ่าดีแล้ว
อย่าง
ต้นกล้า
เลย
อย่างไหนคือตาดอกไหนคือตาใบครับอาจารย์
ผมผมผมถ้าจะไม่ทันละผมอยากได้อย่างนี้เลยไปปลูกอะ
อ๋อได้ได้ครับนี่นี่
ล้อมเออเอาไปเลย
อาจารย์ครับ
ครับ
ไหนคือตาดอกไหนคือตาใบครับ
ล้อม
เราจะดูไง
อ่านะครับ
เพราะผมมีค้างอย่างนี้อยู่แล้วขึ้นแบบ
อ๋อ
นี่ครับ ตาดอก
เอาแค่สามสามตุ้นพอละ
ต มๆใหญ่ๆอย่างเงี้ยครับ
ครับทีนี้ย้อนมา
ถ้าใหญ่ๆเป็นตาดอกค่ะ
ใช่ใช่ครับ ถ้าตาใบก็
อ๋อ
มันก็จะเล็กๆหน่อย
ตุ่มยังเป็นตุ่มยังขี้โหดนะ
ตาเหลืองๆ ครับ
ตาใบ
กัน
เออ
อ๋อ นี่ไงเรื่องนี้คือดอกใช่ไหมตูมเนี่ยหรือเปล่า
ถ้าถ้ากิ่งอ่อนๆอย่างเงี้ย ไม่ค่อย ไม่ค่อยมีนะจะมีสีน้ำตาลนะครับเนาะเราก็จะตัดตรงกิ่งสีน้ำตาล
ที่มันโยนมานี่กับตอนแรกแล้วกันแต่อะไรวะ
เนาะ
ตัดกิ่งสีน้ำตาลเหรอครับอาจารย์
อย่างคน
ใช่ครับ
ประมาณนี้เหรอครับ
ครับดูฮอตต้องดูตามเลยเนาะปุ๊บปุ๊บเนี่ย
อืม ร้อน
ยาวกับตัดยาวไปเลย
อ๋อ
นะครับเดี๋ยวเขา
อ๋อ
ไปปลูกตรงนี้ละ
เขาค่อยมาไล่เนาะ
อ๋อ
มาไล่เดินถอยถอยมาปุ๊บ
อ๋อตัดเลย
ตอนนี้ที่บ้านแจ้งที่นี่แล้ว
ไม่เลาะใบออกหมดเลย
ไม่กล้าตัด
อ๋อสีบ้าน
ไว้แกก็ตัดเลย
แล้วเนาะ
ตัดเลยครับไม่เป็นไร
น้องน้องบอกจะอยู่ถึงได้นี่
อ๋อเดี๋ยวเพิ่นดึงอันนี้
ครับ
อันนี้ยาวๆนี่ก็ตัดได้เนาะจันเนาะเนี่ย
ครับ
จานจานอันนี้อย่างนี้
นี่
อันนี้หมายว่าเขาจะ
เขาจะ
ก็จะตัดไหมหรือว่า
ตัดครับตัด
เอาปมไปด้วยนะ
ตัดไปเลยถ้าไม่เข้าใจก็เดี๋ยวถาม
ห้ามตัดลวดกันแล้วกัน
ห้ามตัดสลิงครับ
ลวดสลิง
ประมาณนี้แหละเนาะ